ไม่ต้อง พอดีไม่ได้จัดโพเดียมไว้ ก็เลยต้องพูดพูดสดไม่มีโพเดียม ไม่ค่อยคุ้นเคยฮะแต่ก่อนแต่ก่อนก็มีชาร์ตมีสไลด์ก็ ดูดีกว่า แต่ไงก็ตามนะครับก็ตื่นเต้นนะครับ ที่มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้จริงๆอย่างที่ท่านนายกเทศมนตรีพูดไว้สักครู่นี้คือไม่ใช่เป็นเพียงการจัดงาน แต่เป็นการผมอยากจะใช้คำว่าเป็นการ recreate recreate ขอนแก่นซิตี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากเพราะหลายสิ่งหลายอย่างก็เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ ฮัลโหลไม่ว่าทางด้านโครงสร้างพื้นฐานแล้วก็ ของการทำธุรกิจรวมทั้งในเรื่องของการ อุตสาหกรรมแล้วก็ เสียงไม่ค่อยดี เปลี่ยนใหม่ได้ไหม ไม่ค่อยต่อเนื่อง ฮัลโหลโอเค ครับก็เป็นเรื่องของการ recreate ขอนแก่นซิตี้ซึ่งจากสิ่งที่เราเห็น สภาพ เดิมๆนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลง คือผมพูดเสมอว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมีคอนเซปต์ในเรื่องของ Creative Economy Creative Economy คือเศรษฐกิจสร้างสรรค์ มันต้องมีการ create อยู่ตลอดเวลาเมืองที่จะเจริญเติบโตต้องมีการเปลี่ยนแปลงให้ทันกับ สิ่งที่ เกิดขึ้นในโลกนี้โลกใบนี้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของการจัดงานในเรื่องของ BCG ไม่ว่าจะเป็นฟอรัมหรือจะเป็นในเรื่องของ Expo ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในจังหวัดขอนแก่น และที่สำคัญก็คือว่าจังหวัดขอนแก่นก็เป็น เมืองการศึกษานะครับเมืองการศึกษา รวมทั้งมีโรงงานขนาดใหญ่อยู่ที่นี่นะครับเพราะฉะนั้นโครงสร้างพื้นฐานไม่ว่าจะเป็น ถนนทางหลวงนะครับถนนรถไฟสนามบิน ขาดอย่างเดียวคือท่าเรือ ท่าเรือซึ่งไม่จำเป็นนะสำหรับเมืองเราที่เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่ติดชายทะเลแต่โครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญก็สามเรื่องผมคิดว่าเป็นเรื่องที่สำคัญและอีกหน่อยก็จะมีรถไฟฟ้าของคุณสุรเดชเนี่ยนะครับ ที่จะมาเติมเต็มให้ความเป็นเมืองที่เรียกว่าเป็นเมืองสร้างสรรค์มากขึ้น แต่ที่สำคัญก็คงจะต้องหนีไม่พ้นในเรื่องของสิ่งที่เราพูดกันสองเรื่องในวันนี้ หลังจากที่เศรษฐกิจของเราเนี่ยเริ่มที่จะฟื้นตัวผมคิดว่า พวกเราน่าจะมีความมั่นใจร่วมกันนะครับผมใช้คำว่าร่วมกันก็เพราะว่า หลังจากโควิดมาสองปีกว่านั้นเนี่ยพวกเราก็ค่อนข้างหงอยเหงานะครับไม่ได้ออกจากบ้าน เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ปลดล็อกในเรื่องของมาตรการทางด้านโควิดแต่ว่าก็ยังถือว่าเป็นภาคสมัครใจในการที่จะสวมหน้ากากต่างๆพวกนี้แต่ก็ขอพวกเราว่ายังไงก็หมั่นตรวจหน่อยเพราะว่าก็ยังมีการติดอยู่นะครับแต่ว่าของเราเปิดเต็มที่แล้วก็เหลือแต่ประเทศที่เป็น ต้นทางของนักท่องเที่ยวของเราที่ยังไม่เปิดอย่างเต็มที่ เพราะฉะนั้นความหงอยเหงาต่างๆพวกนี้มันก็เริ่มมาคึกคัก เพราะถ้าเราสังเกตในสนามบินต่างๆของของของเรานะครับไม่ว่าสุวรรณภูมิดอนเมือง นะครับภูเก็ตเชียงใหม่ล้วนที่จะ มีผู้โดยสารแน่นไปหมดนะครับแล้วก็เริ่มมีเที่ยวบินจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น charter ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ scheduled flight ก็เริ่มที่จะเข้ามา ขอนแก่นก็เตรียมตัวไว้ให้กับขอนแก่นนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่คุณท่านนายกเทศมนตรีได้พูดไว้สักครู่นี้คือเรื่องของการปรับปรุง terminal ของ สนามบินขอนแก่นใหม่หมดนะครับและในอนาคตทางกระทรวงกระทรวงคมนาคมก็ยังมีแผนในการที่จะปรับในเรื่องของลานจอดเพื่อรองรับในเรื่องของจำนวนเครื่องบินที่จะเพิ่มขึ้นในอนาคต เพราะในแง่ของโครงสร้างพื้นฐานนั้นก็ถือว่ามีความ ครบถ้วนสมบูรณ์ ถามว่าผมก็เพิ่งกลับมาจากหลวงพระบาง ไปประชุม จี เอ็ม เอส กรอบความร่วมมืออนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับทางด้านเศรษฐกิจเป็นการประชุมระดับรัฐมนตรีก็นั่งรถไฟมาฮะนั่งรถไฟมาที่เวียงจันทร์แล้วก็ข้ามมาที่นี่ แต่ที่สำคัญก็คงจะเป็นเรื่องของการที่ขอนแก่นก็เป็นเมืองหนึ่งที่จะเชื่อมต่อกับประเทศในกลุ่มอาเซียนและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในกลุ่มภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ สิ่งที่เราพูดกันในลุ่มแม่น้ำโขงนั้นเนี่ย จริงๆก็พูดกันอยู่สองเรื่อง เรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการ ส่งเสริมการค้ากับการลงทุน นะครับจริงๆแล้วเนี่ยเราพูดกันเรื่องของการคมนาคมขนส่งและเรื่องของ การค้า มีคณะทำงานอยู่คณะหนึ่งเรียกว่าคมนาคมขนส่งและการค้า แต่การค้านั้นจะมุ่งเน้นเรื่องของการกฎระเบียบที่ผ่านแดนอำนวยความสะดวกการสินค้าที่ผ่านแดนผู้โดยสารที่ผ่านแดน แต่วันนี้เสนอขึ้นมาอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของคณะทำงานทางด้านส่งเสริมการค้าและการลงทุน คืออยากให้มีการลงทุนการลงทุนในกลุ่มอนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงทั้งในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานซึ่งเป็นโครงการทางด้านภาครัฐเป็นส่วนใหญ่ กับอีกด้านนึงคือการลงทุนของภาคเอกชน นะครับทีนี้ถามว่าการลงทุนของภาคเอกชนนั้นจะเป็นเรื่องอะไรในกลุ่มของ ลุ่มแม่น้ำโขงก็หนีไม่พ้นในเรื่องของเกษตรกรรม นะครับภาษาลาวเขาเรียกว่าเป็นเกษตรกสิกรรมของเราเกษตรกรรมก็เหมือนกันครับ เพราะกลุ่มประเทศในลุ่มแม่น้ำโขงก็เป็นประเทศเกษตรกรรมทั้งหมด ก็มีความคิดนะครับหลายสิ่งหลายอย่างในกลุ่มแม่น้ำโขงนั้นก็มีการเปลี่ยนแปลงเขาก็เริ่มคิดในเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการใช้ดิจิทัลเทคโนโลยีในภาคการเกษตร นะครับอันนั้นก็ถือว่าเป็นจุดแข็งของของกลุ่มนี้นะครับแต่ที่สำคัญของเราคือการขยายการขยายธุรกิจของเราในไปในกลุ่มของลุ่มแม่น้ำโขงแล้วก่อให้เกิดการลงทุนทั้งสองฝั่งไม่ว่าจะเป็นฝั่งของเราประเทศไทยหรือของ ของเพื่อนบ้าน แต่จากประสบการณ์ที่ข้ามไปประชุมในครั้งนี้นั้นเนี่ยเราก็จะเห็นว่าโครงสร้างพื้นฐานนี้ยังขาดการเชื่อมต่อ ขาดการการเชื่อมต่อใน เรื่องรถไฟนะครับซึ่งขณะนี้ของเราก็อยู่ใน การเร่งรัดในเรื่องของ โครงการก่อสร้างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางคู่นะครับกับในเรื่องของรถไฟความเร็วสูงเพราะฉะนั้น location ที่อยู่ตรงนี้เนี่ยก็อยู่ใกล้สถานีรถไฟ รถไฟความเร็วสูงใกล้มากนะครับก็จะถือว่า ในโครงการนี้ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของ ชุมชนขอนแก่น จริงๆคำว่า collaboration collaboration อะไรนะ collaboration ผมอยากจะเติมว่า collaboration community แล้วก็ creation creativity สาม ซี สาม ซี เพราะการมีส่วนร่วม ก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนสร้างการเปลี่ยนแปลงให้กับเมือง แล้วก็มีบทบาทในเรื่องของการสร้างสรรค์ เพราะที่บอกว่าพูดกันสองเรื่องคือในเรื่องของ เกษตรเกษตรก็คือเรื่องหมวดทางด้านอาหารความปลอดภัยทางด้านอาหารแล้วก็ความมั่นคงทางด้านอาหารนั่นถือเป็นจุดแข็งของเรานะครับเพราะฉะนั้นนี้ก็คงจะต้องพูดกันต่อไปว่าจะมีอะไรบ้างแต่อีกด้านหนึ่งนั้นเนี่ย เราพูดกันหลังจากโควิดก็คือว่าเรื่องของสุขภาพ เรื่องของสุขภาพ เพราะฉะนั้นใน อนาคตต่อไปเนี่ยหลังจากที่เราเริ่มฟื้นตัวนั้น นอกเหนือจากสิ่งที่เราทำมาเดิมๆนั้นเนี่ยก็มีสิ่งเข้ามาเติมเต็มอยู่สองสามเรื่อง เรื่องความมั่นคงทางด้านอาหารเรื่องผลิตภัณฑ์ทางด้านสุขภาพ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ประเด็นที่สามก็คือว่าการเปลี่ยนแปลงสภาวะภูมิอากาศ นะครับซึ่งเป็น hot issue แล้วก็เป็นเรื่องที่พูดกันมา ประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วผมจำได้ว่าตอนที่ผมไปประชุมรัฐมนตรีของ จี เอ็ม เอส ที่เมืองต้าลี่ที่เมืองจีนนะครับ วันนั้นเนี่ย ยี่สิบ ปีที่แล้วเราใช้คำว่า climate change ใน statement ของรัฐมนตรี ก็ถกเถียงกันเยอะครับบางประเทศก็อยากจะยังไม่พร้อม ที่จะ เข้ามา address ในเรื่อง issue ของ climate change แต่สุดท้ายเราก็ผ่านมาจนได้จนบางประเทศที่เคยมีปัญหานั้นก็เห็นพ้องต้องกันในขณะนี้เพราะเรื่อง climate change ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ถามว่า climate change มันมีอยู่สองเรื่องผมคิดว่าเดี๋ยวอาจารย์อาจารย์พิเชษคงมาอธิบายให้ฟังนะผมก็ไม่ใช่ expert มันมีสองเรื่องคือการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์กับในเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่ความร้อนของโลกมันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆแล้วก็ทำให้เกิด ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ความจริงมีการศึกษาอยู่หลายเรื่องนะครับว่า อุณหภูมิที่เพิ่มขึ้นในแต่ละองศานั้นมีผลกระทบต่อ จี ดี พี นะครับไม่ว่าจะเป็นอย่างที่เราเห็นนะครับภัยธรรมชาติน้ำท่วมบ่อยขึ้นน้ำท่วมบ่อยขึ้น เรื่องของการปล่อยก๊าซมีเทนในภาคการเกษตรของเราก็จะมีผลต่อในเรื่องของสภาพภูมิอากาศ เพราะฉะนั้นการมีส่วนร่วมในเรื่องของ agenda ของโลกนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญ ก็กลับมาสู่ว่าแล้วเราทำอะไรบ้าง เพราะสิ่งที่เราทำก็คือว่าเราไม่ทำเพียงแต่ว่าจะลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์แต่เราทำในเรื่องของความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ก็มาสู่ในเรื่องของ concept ในเรื่องของ BCG ก็คือเรื่องของ Bio Circular แล้วก็ Green Green นี่ก็คือในเรื่องของสิ่งแวดล้อมทั้งหลายนะครับ แต่ Circular นี่สำคัญผมว่า scope ของ Circular นั้นเนี่ยมากกว่าในเรื่องของการที่จะลดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ แต่มันจะไปอยู่ในกระบวนการผลิตสินค้าของเรา คือ เราพูดถึงในเรื่องของการใช้ทรัพยากรโดยไม่ให้มีเศษซากเหลือนะครับ พูดง่ายๆคือให้มันหมุนเวียนอยู่ในระบบ แต่กลับมาอีกคำหนึ่งผมคิดว่าคำว่า สาม อาร์ เนี่ยยังใช้ได้อยู่ Reduce Reuse Recycle วันนี้เราจะเห็นธุรกิจนะครับ บางธุรกิจเริ่มที่จะทำในเรื่องของ Recycle มากขึ้น เสื้อผ้าที่เราใส่ พลาสติก ขวดพลาสติกสามารถนำมารีไซเคิลเป็นเส้นใยได้นะครับ แล้วก็ทำมาเป็นเสื้อผ้าได้ แล้วมูลค่ามันแพงนะ มีบางบริษัทเนี่ยก็รวบรวม รวบรวมเสื้อผ้าทั้งหลายเนี่ยแล้วก็ไปให้อีกบริษัทหนึ่งเนี่ยเขาทำการรีไซเคิลให้ ก็ออกมาเป็นเสื้อผ้า ผมยกตัวอย่างไทยสมาย เสื้อของเอ่อเอ่อพนักงานบนเครื่องแอร์นะ แล้วก็นักบินทั้งหลายเนี่ยก็เอาไปรีไซเคิลใหม่ก็ตัดออกมาเป็นเสื้อโปโล แพงด้วยนะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่ใช้คำว่ารีไซเคิลหรือ reuse อีกอันหนึ่งคือนำกลับมาใช้ใหม่ จนกว่ามันจะ ย่อยสลายไป ส่วนเรื่องของ bio ก็เป็นเรื่องของการใช้ประโยชน์จากในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ ซึ่งวันนี้เรามีงานวิจัยเยอะแยะไปหมด มันก็เป็นโอกาสหนึ่งที่ทาง โครงการของกลุ่มมิตรผลเนี่ยนะครับ ที่จะเข้าไปเชื่อมต่อกับมหาวิทยาลัยในเรื่องของการทำในเรื่องของ อาร์ แอนด์ ดี กับในเรื่องของ Innovation ในเรื่องของการภาคการเกษตร เรื่องของ Bio Biotechnology ทั้งหลายนะครับ ซึ่งก็ ก็เป็นเรื่องที่สามเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมากนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ BCG นั้นมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้น และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง Bangkok Goal on BCG คือ Bio Circular Green Economy นั้นก็ได้รับการยอมรับได้รับความเห็นชอบในการประชุมของผู้นำกลุ่ม เอเปก เมื่อสองสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ เพราะฉะนั้นถือว่าเราเป็นผู้นำในเรื่องของการทำในเรื่องของ BCG ซึ่ง scope ของ BCG นั้นกว้างกว่าในเรื่องของ climate change นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ผมอยากจะเรียนว่าก็มีการพูดกัน ผมก็พูดกันในที่ที่ประชุมของกลุ่มแม่น้ำโขงนะครับ แต่เรื่องการที่จะทำต่างๆให้ประสบให้เกิดผลแล้วก็ประสบความสำเร็จนั้น ผมคิดว่าเรื่องของ knowledge นี่สำคัญ เพราะสิ่งที่เขาพูดกันเนี่ยก็คือว่า เรื่องของการทำเรื่อง knowledge เอ่อ knowledge sharing คือการแบ่งปันในเรื่องของความรู้ พูดกันเยอะในในที่ประชุมของรัฐมนตรี จี เอ็ม เอส ผมก็เติมไปอีกบอกว่าถ้างั้น มันไม่ใช่ sharing อย่างเดียว ไม่ใช่ sharing knowledge แต่มัน sharing ประสบการณ์ด้วย sharing knowledge and and experiences นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราพูดกัน แต่เราจะแชร์ได้ยังไง คำถาม ก็มีการเสนอว่า with เทคโนโลยีที่มีอยู่นั้น มันก็ต้องมีการทำแพลตฟอร์ม สมัยนี้ต้องพูดกันเรื่องแพลตฟอร์มนี่เยอะมาก นะครับ องค์ความรู้ผมบอกว่าองค์ความรู้มันอยู่บนบนก้อนเมฆ อยู่ในคลาวด์ แต่ถามว่าอยู่ที่ว่าใครจะดึงองค์ความรู้นั้นลงมาได้ พอเราทำ research เสร็จนะฮะ paper ทั้งหลาย หรือผลงานทั้งหลายก็โยนขึ้นไปในบนก้อนเมฆ บางส่วนก็นำไปใช้ ภาคเอกชนเองก็เช่นเดียวกัน นอกจากที่จะทำ research ของตัวเอง หรือให้มหาวิทยาลัยทำ research หรือไปดูในในใน cloud ดึงออกมาต่อยอดหรือทำใหม่ ต่อยอดหรือทำใหม่ หรือทำการ re-research ใหม่ ก็จะเกิดผลในเรื่องของการนำไปต่อยอดต่อไปนะครับ เพราะนั้นก็บอกว่าแต่ว่าองค์ความรู้ในคลาวด์เนี่ยมันมัน มันมากมายมหาศาลจนไม่รู้ว่าจะกลั่นกรองกันยังไง เพราะนั้นก็บอกว่าถ้างั้นในกลุ่มแม่น้ำโขงก็สร้างแพลตฟอร์มขึ้นมาซะ เพื่อให้สมาชิกนั้นได้รับข้อมูลข่าวสารที่กลั่นมาในระดับหนึ่ง ที่คิดว่ามัน applicable ที่มัน applicable สำหรับในการทำธุรกิจหรือการพัฒนาในในในเศรษฐกิจของแต่ละประเทศนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเรื่องของการพูดกันในใน จี เอ็ม เอส ซึ่งก็ตรงกับในเรื่องของโครงการในวันนี้ที่เราเปิดงานในวันนี้ว่า Network นี่สำคัญ และ Collaboration นี่สำคัญ แล้วก็ Community ก็สำคัญ จริงๆแล้วเนี่ย ยังมีอีกคำหนึ่งที่ผมก็ได้พูดไว้ที่ที่การประชุมของ จี เอ็ม เอส Wisdom ในบางเรื่องนั้นเราอาจจะมองข้ามในเรื่องของภูมิปัญญา ภูมิปัญญาในพูดกันมาเยอะฮะแต่ภูมิปัญญานั้นไม่ได้ถูกนำมาใช้ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่ บางเรื่องนั้นเรามัวแต่ไปคิดถึงเรื่องของความทันสมัย แต่ความทันสมัยนั้นถ้าสามารถที่จะเอาเรื่องของในอดีตขึ้นมาให้เล่า เข้ามาผสมผสานกับใน Product หรือ Service ของเรานั้นเนี่ยให้กับคนรุ่นต่อต่อไป นั้นได้ศึกษาแล้วก็พัฒนาต่อ มันมีคำหนึ่งว่า เมืองที่จะเจริญนั้นต้องรู้จักประวัติศาสตร์ของตัวเอง นี่เป็นที่มาที่ทาง ทาง ผมให้ทางกรมธนารักษ์เนี่ยมาทำพิพิธภัณฑ์ ที่ออฟฟิศที่สำนักงานของธนาคารแห่งประเทศไทยหลังเดิมนะฮะหลังเดิมก็พัฒนาขึ้นมาเป็นประวัติศาสตร์ของเหรียญกษาปณ์แล้วก็ประวัติศาสตร์ของ เหรียญต่างๆที่อยู่ในอดีตของภาคอีสานนะครับตั้งแต่ โบราณโบราณนะครับเพราะฉะนั้นในทุกๆจังหวัดนั้นก็จะมีพิพิธภัณฑ์วันนี้นโยบายของผมอันหนึ่งก็คือว่าทุกเมืองที่มีสถานที่นั้นก็พยายามให้ไปพัฒนาสร้างพิพิธภัณฑ์เพิ่มเติมให้จากที่จังหวัดนั้นเขามีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยากจะเรียนว่า วันนี้เนี่ย นอกจากในเรื่องของการ ยังไงก็ต้องใช้คำว่าจัดงานเนาะ จัดงานแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างสร้างเมืองใหม่นะครับ อย่างที่ผมเรียนว่าเมืองเนี่ยมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพิ่มสีสันให้กับเมืองกระตุ้นให้คนเข้ามาเที่ยวกระตุ้นให้เข้ามาเดินทางแล้วอีกหน่อยการเดินทาง ขอนแก่นนั้นก็จะมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขอขอบคุณทางกลุ่มมิตรผลโดยเฉพาะท่านประธานกิตติมศักดิ์ท่านอิสระว่องกุศลกิจนะครับท่านประธาน กลุ่มน้ำตาลมิตรผลกลุ่มบันเทิงนะครับแล้วก็ ท่านอาจารย์พิเชษฐ์นะครับที่ เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีพวกเราพวกเราก็ทำงานร่วมร่วมกันมาก่อนนะครับแล้วก็ท่านท่านทางจังหวัดก็มีท่านรองผู้ว่าท่านสสปนนะครับที่ช่วยส่งเสริมแล้วก็ ทางหอการค้านะครับแล้วก็ทางภาคเอกชนด้วยจริงๆแล้วเมื่อเดือนกันยาเนี่ย ตอนที่เราจัดเอเปกเติมนิดนึงแล้วกันนะ ตอนจัดเอเปกนั้นผมก็บอกคุณอิสระว่าเสร็จทันไหม เพราะว่า คือเรามีการประชุมก่อนที่จะมีการประชุมผู้นำของคลังนี่ก็มีการประชุมรัฐมนตรีคลังของเอเปกผมก็ถามว่าเอ๊ะทันไหมถ้าทันเนี่ยจะให้มาจัดที่นี่จัดประชุม ปรากฏว่าไม่ทันไม่ทันแต่ได้เรียนผู้ว่าแล้วบอกว่าผมก็จะดึงดึงหนึ่งอย่างน้อยหนึ่งประชุมมามาที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ท่านอดีตผู้ว่าท่านสมศักดิ์ท่านก็โหเตรียมการอย่างดีเลยฮะทุกภาคเอกชนก็มีส่วนร่วมในการที่จะต้อนรับแม้จะเป็นการประชุมที่ไม่ใช่ประชุมผู้นำเป็นระดับรัฐมนตรีเป็นระดับ เจ้าที่อาวุโสเจ้าที่อาวุโสนะครับทุกคนก็ประทับใจประทับใจที่จังหวัดขอนแก่น แต่การประชุมอื่นๆนั้นส่วนใหญ่ก็จะไปไม่ทะเลก็ไปภูเขาที่เชียงใหม่ มีอยู่สองเมืองที่เข้าไปคือภูเก็ตกับเชียงใหม่ ผมบอกว่าผมก็เป็นคนอีสานผมก็อยากจะดึงมาภาคอีสานบ้างนะครับแม้ว่าอาจจะไม่ใช่เป็นการประชุมใหญ่นะครับ แล้วในอนาคตนั้นก็คงจะมีการประชุมเรื่อยๆเมื่อ สองสัปดาห์สามสัปดาห์ที่ผ่านมา ก็มาจัดในเรื่องของมหกรรมแก้หนี้ร่วมกับธนาคารแห่งประเทศไทยที่ Convention Center นะครับที่นี่สามวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ก็ เรื่องแก้หนี้ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราต้องช่วยกันแก้ไขนะครับก็มาเปิดโอกาสให้กับ คนที่ยังเป็นหนี้นะครับแล้วก็มาปรับโครงสร้างหนี้กับเรานะครับทั้งในส่วนแบงก์ธนาคารต่างๆก็มาร่วมนะครับก็เชื่อว่าในอนาคตนั้น ก็ทางจังหวัดขอนแก่นนั้นก็จะมีสีสันมากขึ้นแล้วก็คงไม่ใช่เป็นการจัดงานแต่เพียงครั้งเดียวแต่ความต่อเนื่องนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทางกลุ่มมิตรผลอีกครั้งหนึ่งนะครับที่ช่วยเติม ให้เมืองขอนแก่นแล้วก็ ภาคอีสานของเรานะครับภาคอีสานของเราที่พูดของเราเพราะว่าผมก็เป็นคนภาคอีสานนะครับ ตะกี้ฟังเสียงดนตรีเนี่ยนะครับ ตอนที่ไปประชุมเนี่ยตอนเลี้ยงกาล่าดินเนอร์ไม่มีเสียงแคนเลยก็แปลกใจว่าทำไมลาวเขาไม่ไม่จัดการแสดงที่มีเสียงแคน แต่มาที่นี่รู้สึกเราคึกคักมีเสียงแคน บ่งบอกในเรื่องของสัญลักษณ์ของคนภาคอีสานนะครับก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากนะครับ
ค่ะขอขอบพระคุณท่านอาคมเติมพิทยาไพสิฐค่ะ